สวัสดีค่ะ สิพามาเบิ่งวิธีนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวญี่ปุ่นแบบใช้หม้อหุงข้าวนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะจ๊ะ ปกติอ้อสินึ่งใส่ซึงกิน มันค่อยได้อารมณ์แบบว่า คือจั่งเฮานึ่งกินอยู่บ้านจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้หม้อหุงข้าวว่าง ก็เลยสิพามาเฮ็ดให้เบิ่งว่านึ่งข้าวเหนียวญี่ปุ่นแบบใช้หม้อหุงข้าวนี่นึ่งจั่งใดจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะจ๊ะ อยากกินน้อยกินหลายก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ อ้อนึ่งหลายเติบ กินบ่เบิดก็สิใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ มันค่อยบ่ได้นึ่งดู๋ นี่จ้ะ นึ่งหลายเติบ ล้าง บ่ต้องมาแล้วล่ะ ล้าง คือจั่งเฮาหุงข้าวธรรมดาเนี่ยล่ะ อันนี้บังบ่ ล้างน้ำหนึ่ง อย่าใส่ บัดนี้ล้างน้ำหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำพอขลุกขลิกเด้อจ้ะ บ่ใส่หลาย บ่ใส่ฮอดข้อมือหนึ่งเด้ ใส่น้อยๆจ้ะ คันใส่หลายโพด ข้าวสิแหลว ข้าวสิเละ คันใส่น้อยโพด ข้าวสิบ่สุก เพราะฉะนั้น เราต้องใส่แบบขลุกขลิกจ้ะ บ่ต้องวัด บ่ต้องหยังจ้ะ เอาที่เราเบิ่งแล้วว่ามันขลุกขลิกบ่เนี่ยจ้ะ ประมาณเนี่ย เห็นบ่ ประมาณเนี่ย ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ เอาใส่ในหม้อหุงข้าว เห็นบ่ ยังเห็นเม็ดข้าวอยู่ เพราะว่าเราใส่น้ำแบบขลุกขลิก เนี่ยจ้ะ ใส่น้ำประมาณนี้ ใส่น้ำแบบขลุกขลิก ปิดหม้อแล้วก็กดหุงปกติแล้วจ้ะ กดหุงปกติคือจั่งเฮาหุงข้าวทั่วไปจ้ะ แต่ถ้ามาเบิ่งอีกทีหนึ่งตอนสุกแล้วจ้ะ อันนี้ 45 นาทีสุกจ้ะ เครื่องเนี่ย แล้วมาเบิ่งที่ตอนสุกจ้า นี่จ้า ข้าวดีดแล้วจ้ะ นี่ ดีดเมื่อกี้นี่ อันนี้ในกรณีที่เฮาหุงแล้ว แล้วเฮาบ่ได้กินเลยจ้ะ เห็นบ่ มันทันได้สุกคักเด้ มันยังเป็นเม็ดขาวๆอยู่ เมื่อกี้เฮาใส่น้ำหน่อย ให้เฮากลับด้านแล้วจ้ะ ปิ้นมันลงไป อันนี้ในกรณีที่เฮาบ่กินเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่เฮากินเลยน่ะ คันมันใกล้สิสุกแล้ว คันเฮากะไว้ประมาณเหลือ 5 นาที 10 นาทีสิสุกจั่งซี้ล่ะ ให้เฮามากลับด้าน แต่ว่าอันนี้ในกรณีที่เฮาบ่ได้กินเลย เฮาถ่ามันดีดก่อนก็ได้ เฮากลับด้านแล้วเดี๋ยวมันก็สิหมของมันเอง เนี่ย เห็นบ่ ข้างล่างมันสิสุกดี เห็นบ่ ข้างล่างมันสิสุกดี อย่าลืมนะจ๊ะ คันเฮาบ่กินเลย เฮาหุงไว้ซื่อๆ ให้มันดีดซะก่อน เฮาค่อยมากลับด้านก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาสิกินเลย คันมันใกล้สิสุกแล้ว เหลือ 10 นาที 5 นาที 10 นาทีสิ เฮาค่อยมาพลิกก็ได้คือกันจ้ะ นี่จ้า ฮอดยามสิกินข้าวแลงแล้ว นี่ข้าวเหนียวที่นึ่งไว้ งามบ่ เห็นบ่ มันก็สิกินได้ เบิ่งสิกินให้เบิ่ง สิปั้น สิปั้น สิปั้นสู่เบิ่ง นี่ บ่ติดมือเลย กินกับอันนี้จ้ะ กินกับแจ่ว แซ่บ บ่ติดมือค่ะ แซ่บ ไปจ้า บ๊ายบาย